นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
มาจังเลย
มา มาตอนแรงๆครับ
อืมมาอย่างไร
ไปไปให้หัวตามา
อ๋อ
บอกพอดี เอฟ ซี เพิ่นถามสอบถามเขามาไหมครับที่พระอาจารย์ว่าสิ
อ๋อ
จัดงานวันที่สิบเอ็ดนะแต่ว่ากำหนดการเวลาเวลาประมาณจะโมงจากย่ามเลิกย่ามยังสิแม่ครับพระอาจารย์
อืม
ก็เลยมานี่แหละมาสอบถามรายละเอียดไหมครับ
อ๋อ ก็อาจารย์ก็เลยบอก บอกแต่วันที่ซื้อ
ครับผม
นะ ต้องมานั่งเพ่งพินิจตัวการบอกเวลา มาบอก
ต้องต้องเพ่งนั่นบอกครับอาจารย์ครับ
บอกบอกว่าได้หรอก
ฮะ
บอกว่าได้หรอกคนมีโจมันจ้องโพด
<laughs> คนที่โชคจ้องแต่สิเขียนตัวเลขอย่างเดียว
อืมแต่คือจังหวัดมันยังไงนะ ตั้งใจว่าจะเอาเมื่อนั้นเราก็ไม่โชคจอบก็เลยบอกกล้าว่า
อาจารย์บอกว่าเสียวันที่สิบเก้าที่บ่กล้าบอก
อืม
<laughs> บัดนี้ จังไหนครับเมื่อนั้น
เมื่อนั้นวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
อืม นั่นแหละ วันที่สิบเอ็ดเป็นวันงาน
เลิกงามย่ำดีนะครับบัดนี้
เลย เราบอกก่อนหรือเปล่านิมนต์พระมาเก้ารูป มารวมงาน
อ๋อนิมนต์พระมาเก้ารูป ครับ
แต่ว่าญาติโยมอยากมานำทั้งหลายก็อยากมาก็มาเพราะว่าพระอาจารย์จะเริ่มงานวันที่เพราะว่าเวลา ศูนย์เก้า
ครับ
เก้านาฬิกา
ครับ
จุดสองเจ็ดนาที
ศูนย์เก้าจุดสองเจ็ด
อืม
ประมาณนี้เนาะเกือบเกือบจะเก้าโมงครึ่ง
อืมมาก อืม
นะครับ เวลาเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีก็คือเป็นเลิกงามยามดีก็คือเริ่มพิธี
อืม ก็มันก็จะไปเสร็จอยู่ประมาณ พอดีเขาพอดีเพศนั่นนะ
ครับ
เสียมันแล้วก่อนเพศนั่นนะเพราะว่ามันมุ่นพระมาเพศน้ำมึงสินะ
ครับ อ่ากับอาจารย์อาจารย์เล่
บ่มียังไงหรอก
กับพระมหากะมากคือกันบ่ครับเมื่อนั้น
มาเมื่อเล่สั่งลุยมหาการป่ากับม่นพระอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
แบบนั้นล่ะ
อืม
งาน
เอากับวันที่สิบเอ็ดนะครับ
เพราะว่าขั้นจะเริ่ม ขั้นเริ่มเศร้ามันก็สิห่างแก่คนอยากมานี่มันเรื่องบ่ทันนั่นไปได้บ่ทันจังซี่นะ
ผู้เพิ่นเดินทางไกล
เออถ้าเป็นเด็กมา
ครับ เอฟ ซี จากทางก่อนน้องว่าเพิ่นก็เดินทางมา หลายคนอยู่
อืม
นะครับ
ถึงว่าไปเอาเวลานั่นแหละว่าซั่นเนาะ มันค่อยอัน มันมันมันก็จิจังหวะพอดีฮอดสิฮอดกะว่าได้แล้วก็สิเป็นเพลงพอดีจังซี่นะ
ครับ เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาที
อืม
นะครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ นะครับแต่ว่าวันที่เจ็ดพระอาจารย์ไปชัยภูมิ
อืมคือพุ่มไปตอนเช้า
ครับ
เพราะว่าได้โทรบอกตั้งพุ่นแล้ว
อ๋อมีอัน เอฟ ซี คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาถามว่าที่จะไปบ้าน หนองกุง
อืม
บ้านหนองกุงบ้านเก่าหรือบ้านใหม่ว่าซั่น มีหนองกุงสองหนองกุงว่าซั่นอยู่ตำบล นั่นน่ะ
ตำบลกวงกวงโจร
ครับมีว่าหนองกุงสองบ้านว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็จะเป็นน้องกรุงแล้วมันติดกันวะนี่
กะบ่ติดกันครับ
ตึกแล้ววันนี้นะสิแม่นน้อง เมื่อนั้นก็ถามเพิ่นที่ว่าน้องกรุงเก่าน้องกรุงใหม่
ครับ
เพิ่นว่าคือว่าร่วมกันคือว่ามัน วัดบ้านน้องกรุงบ้านน้องกรุงคือมีวัดสิริธรรมนะ
วัดสิริธรรม
เออ
อ๋อ
วัดสิริธรรมบ้านน้องกรุง
วัดสิริธรรมบ้านหนองกุง
อืมแต่อยู่บ้านน้องกรุงใหม่น้องกรุงเก่าพระอาจารย์ก็บ่ฮู้
ครับผม ครับเพิ่นว่า บ้านนึงน่ะมันสิเข้าไปลึกๆว่าซั่น
อืม
สิบ่แม่นบ้านลึกๆเพิ่นบ่เสียงค่อย
บ่คันวัดใดมีวัดชื่อวัดสิริธรรมนะ
ครับวัดสิริธรรม
อืม
นะครับเนาะเอาถ้าคุณแม่
นั่นน่ะ
เอฟ ซี ที่ชัยภูมิถ้าได้รับฟังอ่ารับถ้าฟังเบิ่งคลิปนี้เนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ บ้านหนองกรุงที่มีวัดสิริธรรม
อืม
นะครับ
นั่นน่ะ
ครับผม
วัดนั่นแหละ เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าน้องกรุงเก่าน้องกรุงใหม่เนาะ
ครับ
อืม
แล้ววันนี้ เอ้ามานี่ครับโอเคนะครับบ่ว่าจะเป็นกำหนดการจัดงานแล้วก็ ที่วัดที่จะไปที่อยู่ชัยภูมิก็ชัดเจนครับผม
อืม
มันนี้พระอาจารย์คือว่า เอฟ ซี ทางไหนเพิ่นบอกว่าว่า แนวทางที่ปู่มาเขียนให้นี่คือว่าหาซื้อบ่ได้คือว่าซั่นครับ
โอ้ยเพิ่นไปซื้อบ่ได้ไปบ่ได้ไปธุระ เป็นเพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นมาถามเว้ากันกับเพิ่น
ครับ
ว่า ได้เบิ่งคลิปเราได้ไปซื้อในเว็บใบเพิ่นบ่เว็บมันเขาว่ามันเปิดเร็วนะ
ครับ
ไปซื้อ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดเจ็ดแปด กับสองเก้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ ว่าได้หาได้ห้าสิบบาทว่าซั่น
อ๋อ
คือก็ห้าสิบบาท
<laughs>
เลขสามตัวได้สามร้อยเห็นเพิ่นเว้าฟังได้นี่นะ
อ๋อเพิ่นไปซื้อเอกชน
อืม
นะครับแต่ว่าลอตเตอรี่ยังบ่ทันได้ โอ้ยมื้อนี้วันที่วันที่สี่ลอตเตอรี่น่าจะออกมาแล้วนะผมก็บ่ทันได้ไปเลาะหาลอตเตอรี่อยู่ งวดวันนึงนี่สามสิบใบบ่ถือจักใบ
อืม
<coughs> จังว่ามื้อนั้นผมไปวัดจอมศรีผมว่ามันผมเห็นลอตเตอรี่แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าคักๆล่ะ ผมไปถ้าไปเจอพ่อค้าลอตเตอรี่ผมสิถามเพิ่นอยู่เพิ่นผู้ใดหยิบไป ผมเร่งแล้วเร่งอีกเร่งแล้วเร่งอีกผมมาเลขมัน
ก็บ่ ว่านะโอ้เห็นเก่าแล้วหยิบไปฝากพระอาจารย์ก็นะก็บ่คิดเนาะ
<laughs> ผมว่ามันแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าคักๆล่ะ
ถ้า เอาซื้อมาให้แล้วปั๊บอ๋อก็ไม่โชคเอาไปสร้างเลยค่าได้บ่ได้เขาว่าอ๋อเราที่หนึ่งเลยคนมีโชคสิบ่รวยจังบ่
แต่ว่ามี เอฟ ซี อัน มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นส่งมาให้เบิ่งครับลอตเตอรี่ แปดสามสี่ศูนย์หนึ่งเก้า สองใบ โอ้ยแอดว่าซั่นเกือบแตกเกือบแตกว่าซั่น
มันนี่เพิ่นได้บ่
เพิ่นกะ กะสิได้แน่อยู่ล่ะครับแต่ว่าลอตเตอรี่นะเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเลขสามกับเลขสี่สลับกันครับ เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าแต่ว่าที่เพิ่นซื้อมาแปดสามสี่ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
คนมีโชคแค่แค่เห็นผ่านๆตาว่ามันจำบ่ผิดล่ะเพราะว่าไล่เบิ่งอยู่ว่าเห็นเลขศูนย์หนึ่งเก้า
โอ้ยตาไล่ตาไล่นี่ไปเบ้ารู้ตาไล่
บ่ไล่พระอาจารย์ <laughs> บุญยังบ่ถึงครับถ้าบุญยุถ้าบุญถึงนี่สิจับปั๊บแป๊บเลยล่ะคิดว่า
ตาไล่นะ เนี่ยไม่ปานมาให้กันเป่าหัวให้แมงมันนะมันก็จะยิบอารมณ์ตัว
<laughs> ครับ เอาบัดนี้พระอาจารย์ครับ แนวทางมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับมีความเคลื่อนไหวหยังเพิ่มเติมมาบ่ครับ
บ่บ่บ่ มีแต่อัน มาเขียนเตะเมื่อเช้าเมื่อคืน เมื่อคืนมาเขียนย้ำอีก
เมื่อคืนมาเขียนย้ำอีก อุ้ยปูมาย้ำไปสองคืนติดเลยตอนนี้ ย้ำเลขตัวใดครับบัดนี้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่ชัดไปตัวเป็นตัวใดแท้
หืม
เพราะว่าตอนแรกหนึ่งกับเจ็ดนี่มันคล้ายๆจะเป็นหนึ่งกับคล้ายๆจะเป็นเจ็ดก็คือว่าหนึ่งก็คือ แต่ว่าเก้ากับแปดนี่ชัดเจน
มันย้ำตัวนั้น มันย้ำตัวนั้น
เอาบ่ได้มาย้ำตัวนี้บ่ครับ
อืมแต่ว่าเพิ่นเขียนให้สองตัวมัน
อืมเขียนตัวใดอีกเนาะบาดนี้พ่อ
เพิ่นเขียนจะขึ้นแรกก็พร้อมกันกับตัวที่สามตัวแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าไว้ซื้อบ่ทันได้บอก
โอ้เอามามันเขียนให้สองชุดบ่ครับ
อืมแต่ว่าชุดหนึ่งพระอาจารย์มาบอก
เอาพระอาจารย์ที่มาบอกครับ
ก็มีโชคมาถามเนาะก็ถามแต่ตัวเดียวไปบอกตัวเดียวตัว
โอ้ ผมว่ามันผมถามอยู่ไหมครับพระอาจารย์ครับไม่ได้ถามบอก
บ่ มันไม่เขียนให้มันขึ้น เจ็ดแปด
เจ็ดแปด อืมบาทนี้
แต่ว่าแปดนี่มันมันมันชั่วกันนี่
แน่
มันคือมันลักษณะนั้นอันนั้นคือกันที่มันนั้นเราจะบอกว่าคือ เจ็ดแปด แล้วมันก็คือคือยังศูนย์ก็ยังจะเป็นแม่เลขแปดนี่ก็ยังมีศูนย์ตัวเดียวแต่ว่ามันขั้นยาวก็ยังเงิน
ครับ
มันคือเขียนศีลบ่
ครับ
มากศีลบ่ ป่านนี้มันไปก็คือจะมันขันนี่ขันเป็นแปด
อ๋อ คล้ายๆกับเลขศูนย์ยาวๆบาทนี่เบิ่งอย่างหนึ่งก็ยังไม่ขีดขั้นกลางนั่น
อืม อืมพอมันเขียนได้ขีดินหางจนล่มมันเสียนั่นเป็นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละ แต่แต่ว่าบอกไว้ก่อนคือสำนีคือเอาไว้ก่อนจริงๆนะแต่ว่า
ครับ
มันตรงมาย้ำเลยนะ คันมาลักษณะนี่คือจะเห็นบัตซีหนึ่งเก่า เป็นที่มาเปลี่ยนปรับตัว
บอกอันอันที่เลขแปดพอชัดนี่คือตั้งแต่ ตั้งแต่มือขึ้นก่อน
มาพร้อมกันหันหน้า
บอก
แต่ว่าซัดทั้งนั้นข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าว่าซัดมันว่าตัวสามตัวนะ
ครับสามตัวข้างหน้าประชัดแต่ว่าสองตัว
อืม อืมบัดตัวสองตัวข้างหลังว่าซัด
ข้างหลังประชัด
อืมนั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปูปูบ่ได้มาอันนี้ดอกบอกนี่จังไรเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ได้มาอีกบ่ครับ
นะ มาอยู่
<laughs> คือมาเง่าแต่เนาะว่านี่แสดงว่าปูมาโดนนี่นี่ขันมามา นี่
อันนั้นมา แล้วว่าจังว่านี่ มากกันสิ มาเขียนอันมันเป็นมันบ้ามามามันเคลื่อนนี่มันเป็นเลขแปด ถ้ามือนั้นมันเห็นเป็นก็จังเป็นเลขศูนย์แต่ว่ามันเลขแปดมือ
โอ้ ขึ้นแรกเลขแปดบ่ชัดแต่มือขึ้นนี่
แสดงว่ามัน ชัด
เลขแปดชัดแล้วเจ็ดแปดนี่ชัดแล้ว
จังว่าก็ได้ว่า
เอาสัน
เอาออกรวดตัวทั้งหน้า บ่ตัวทั้งหน้าตัวอันนั้นนะอืม
นี่แหละ ผมท่านแนวออกด้วยครับอาจารย์
อืม
ให้ว่าปู่เขียนตัวเลขให้สองชุดครับ
อืม
ตั้งแต่ขึ้นก่อนนี่ ครับ หนึ่งเก้าแปดหรือว่าเจ็ดเก้าแปดนี่แหละพอเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดนี่บ่บ่ชัดปานใดแต่แล้วอีกชุดหนึ่งคือเจ็ดแปดแต่ว่าเลขแปดบ่ชัดบัดเลขสองตัว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ มาเขียนให้ชัดแล้วเป็นเลขแปดคักๆบ่แม่นศูนย์
แต่ว่าก็
อืม
ยัดถิ่นนี่นะ
ครับ
ไม่ได้ว่ายัดถิ่นเนี่ย หาเพิ่นมาเฮ็ดคือจังงวด เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเอาไว้ข้างหลังจักเที่ยแหมตัวที่มันออกมาไว้ข้างหน้าจังซี่นะ
ตัวออกเอาไว้แต่ทั้งหน้าคือ
อืมมันนี่คนก็เลยบ่ใครสนใจตัวข้างหน้าจังซี่
ครับ อืม
มันก็มีเท่านี้แหละ
เอาจากสิเป็นจังไดเด้อครับบาดนี้เอาจังไดกะ
ไม่หลายดอก
ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเลขสามโตชุดหนึ่งแล้วก็เลขสองโตชุดหนึ่งครับเจ็ดแปดนี่เป็นล่างหรือเปล่ากับบ่แน่ใจคือกันแต่ว่าว่าเจ็ดแปดนี่บ่ออกโดนแล้วที่ครับอาจารย์
นี่ก็จักแล้วข้าวเก็บเอาไว้ข้าเป็นเรียกว่าข้าเป็นบังตัวตัวแรกนี่ยังว่า
เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม พอมันมาก อันนี้มันบ่เนี่ยมันเรากับศูนย์กับแปดแล้วมันขึ้นเรามาย่ำแปดมาก็อ่านมันสองตัวนี้แล้วนั่นแหละ
ครับ
อืม ฝากเลขสอบเนี่ย
เลขสอบเหรอครับ เอาตั้งต้นงวดเลยเหรอครับเลขสอบ
เอาเลยไปหาจับไปก็จับไปจับอะไรก็ <coughs> เลขสอบ พิเศษ
เลขชอบพิเศษ
ตัวเดียว
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
สอง เก้าเจ็ด ชุดเดียวจบ
งวดนี้เลขชอบพิเศษชอบตั้ง ชอบตั้งแต่พี่แหละครับต้นงวดเลยครับผม เพราะว่าทุกงวดอาจารย์ซี มีเลขชอบมาช่วงท้ายๆ นะครับแต่ว่า รอบนี้มาตั้งแต่หัวปี มีที่มาที่ไปปะเนาะครับผมอาจารย์
เออไม่รับ
ว่ามี <laughs> บ่มีหรอกนี่ ชอบซื้อๆอ้าวชอบซื้อๆเอาเก้าเจ็ดมันก็อยู่ชุดแรกกับเลขปูอยู่แล้วครับอาจารย์ครับ
ชอบไปซื้อนะ เออก็อยู่สุดแรกนะ
อืมแต่ว่าพระอาจารย์ชอบเลขชุดนี้เนาะสองเก้าเจ็ดนี่เนาะ
อืม
อ๋อเดี๋ยว
จับไปก็จับ
เดี๋ยวผมสิไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอกครับ
เฝ้าไปจับ
เอาจังไรก็เป็นแนวทาง
เฝ้าคำว่าเฝ้าจับมันจะไม่ได้จับ
ครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ นะครับมีหนึ่งเก้าแปดหรือว่าเจ็ดเก้าแปดนะครับเราสองตัวกับเจ็ดแปดนะครับเป็นเลขที่ปู มาเขียนให้ตั้งแต่ตองวด นะครับแล้วก็ เมื่อคืนนี้ปูมาย้ำ ตัวเลขเจ็ดแปดมาเขียนให้ชัดเจนแล้วเพราะว่าคืนแรกที่ปูมาเขียนนั่นเลขแปดมาชัด นะครับแล้วเมื่อคืนนี้ล่าสุดปูมาเขียนชัดแล้วเลขแปด
แล้วร้อนคนบังก็ยังงวดนั่ง
ครับ
เจ็ดศูนย์ นะครับ
แต่ว่า
มันร้อนมาฆ่าอีก
แต่ว่าคิดว่านี่ครับอาจารย์งวดนี้ถ้ามานี่คิดว่าจะมาสองตัว เพราะว่าปูเพิ่นให้สามตัวนี่เพิ่นบ่ให้ต่องวดจักเทื่อบ่ให้สองงวดติดจักเทื่อ
โอ้คนมีโชคก็หูเลย
ปูให้ถ้าสามตัวเขาปุ๊บเนี่ยงวดต่อมานะครับปูให้อีกปูจะให้แค่สองตัว
แต่ว่าระวังปูพาแล้วที พาการงวดแล้วที หัวคนมีโชคแตกมันใครอย่างนี้
เอาจังไรก็ว่าหน่อยพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ว่า นั่นแหละ ยังน่าจะไปก่อนครับนั่นนี่แต่ว่าก็จะไป
ครับ
จะไปหลายเพราะมันตั้งแต่อันนั้นนี่ปันไดสินะ
ครับ เอาอ่างวดนี้ครับมีมี เอฟ ซี เพิ่นอ่าฝากปัจจัยมาทำบุญอยู่ครับแต่ว่าผมรวบรวมยังบ่ทันแล้วพอดียากในจักหน่อยเดี๋ยวสิฟ้าวไป รวบรวมแล้วก็มานำส่งบุญให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ครับ
เอาอีกที่ทางอื่น
ครับ
คือ
ทั้งอื่นทั้งไก่ทั้งทั้งอื่นก็มีทั้งไก่ทั้งไก่ก็
แค่ตั้งใกล้ห้องนี่แค่ตั้งใกล้เนี่ย
ทั้งไก่ก็มีนี่บ่ครับ ไก่ไก่ก็มีอยู่ครับผม
ใกล้นี่ที่
เอากระรวบรวมมาพร้อมกันครับผมอาจารย์ครับ
อ่าโอเคคือมันยังหรอก
ครับครับ
แต่ว่าจะเริ่มแล้วแหละวันที่เจ็ด
ไปชัยภูมิเหรอครับ
อืมไปสัก
เอาพระอาจารย์ไปก็ไปตัว ผม
อย่าบอกนักเลงมานะ อย่าให้นั่นมีปัญหา นะไปประมาณเลย ว่าจะไปสักเจ็ดโมง
เอาพระอาจารย์ให้ผมไปนั่งบ่ครับ
เอาคนขับรถที่รถไปเลย
เอาบอกโอ้ยผมผมผมต้องหูนี่ครับอาจารย์ครับ
อืม นะ วันที่เจ็ดไปเจ็ดโมง
เจ็ดโมงนะครับเนาะ
อืมเพราะว่าอาจารย์บอกโยมไม่แล้วโยมมีบ้านห้อง
เจ็ดโมงมันสวยดีครับ
เราก็ไปแต่เช้ากับคนมีตัวออกมาแต่หกโมงกับพระอาจารย์ก็จะไปหกโมงตัว
อ่า
แต่ว่าห้ามเกิน
ผมว่าจะตั้งใจว่าจะออกจากตีห้านะครับอาจารย์
ออกมาโลดมาตีแล้วจะไปตีนั่นน่ะ ท่านเอาชั่วๆออกตีหามตีไปมาคนจะมุ่ง
กาน่าจะประมาณห้าหกเจ็ด แปดเกือบเกือบแปดโมงครับ
เออสั่นก็ได้
กะบ่เกินแปดโมงก็จะไปฮอดทุน
กันไปสวยมันก็ฮ้อนมันก็นั่นอืมอืม
ครับแมนมันฮอด นะครับ อ่ะโอ
เอาตามนั่นแหละ
เคครับผมกระสันกะ นะครับแนวทางตัวเลขก็ชัดเจนขนาดนี้แล้ววันนี้ก็สิกลับดีครับวันนี้พระอาจารย์ครับ
กลับกลับตัวบ่ให้นอนนำดิ
<laughs> มื่อนี้วันพาเดียวจะได้ไปแต่งขันหา
โอ้ลืมบอก
ขึ้นอ่าบูชาตะกรุดอยู่ครับ
ลืมบอกว่าเมื่อที่นี่ห้อยนี่อยู่สนุก นี่ป่วยอย่างนี้
มือใดครับ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเพิ่น
มือที่บวงสรวงนะ
เออเพิ่นนั่นโยมเพิ่นส่งอันนี้มาให้ป่วย
อ๋อโปรยทาน
อืม
ลอตเตอรี่โปรยทาน
อืม
เพิ่น เอาลอตเตอรี่มาพับแล้วก็เอาตังใส่ในหันแม่นบ่ครับ
อืมอืม
เฮ็ดเป็นโปรยทานแต่ว่าเอาลอตเตอรี่มาพับ
อืม
ลอตเตอรี่เก่าหรือลอตเตอรี่ใหม่ครับบัด
ตั้งเก่าก็มีอยู่ใหม่ก็มีผสมกันก็จะไผสิได้จริงๆนะ
อื มมีทั้งงวดเก่ามีทั้งงวดใหม่วันที่สิบหกก็มี
อืมเพิ่นเก็บไว้เพิ่นก็เลยว่านี่พอดีเฮ็ดนี่ เราก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ส่งอันนี้ไปให้
ครับ
รวมทำบุญนำมาซั่น
ครับ
ก็ต้องมีได้ถามว่ามียังไงเป็นยังไงเพิ่นก็เลยส่งมาให้เบิ่ง
ครับ
เลยว่าถามว่ามันเป็นของงวดใหม่หมดบ่ซั่น มีงวดเก่าพร้อมว่าอาจารย์งวดใหม่ก็มีจังซี่นะ
ครับพระอาจารย์ช่วยจะหน่อยนะครับ
อืม
ลอตเตอรี่โปรยทาน วันที่ สิบเอ็ดนะครับ
พระอาจารย์ก็ไม่หยุดลั่งนั่น
ของอาจารย์ก็มีร่างหนึ่ง
อืมแต่ว่า
ป่วยท่านบ่
ป่วยท่านแต่ว่ามันลอตเตอรี่
แต่ว่าบ่แม่นลอตเตอรี่
น้องเพิ่นเลยมาให้นะ
ครับ อืมอ้าวจังไรครับมา ผู้อยู่ใกล้ถ้าอยากมาร่วมงานก็มาได้นะครับเนาะ
อืม
นะครับเริ่ม พิธีเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีวันที่สิบเอ็ดเมษายน สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเมษายน
นะครับ อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ครับรบกวนพระอาจารย์สามีนะครับเนาะ
สาธุสาธุ